สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการ Backup Data นะครับ ตัว Parameter นะครับ ABB Inverter ACS ห้าแปดศูนย์ นะครับ ก็คือตัว Parameter เรา Setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราจะ Backup ตัวข้อมูลมาเก็บไว้ในหน้าจอนะครับ ในการที่เราจะ Backup Data ตัว Parameter นะครับ มันสามารถทำการ Backup ได้ในโหมดของ local หรือ Remote ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถ Backup ได้ตอนที่ตัว Inverter มันทำงานอยู่นะครับ เราไปดูวิธีการ Backup กันเลยครับ วิธีการ Backup Parameter นะครับ ให้เรากดเมนูหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Backup นะฮะ เรากด Select เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Create Backup แล้วก็กด Select เลยครับ ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะฮะ มันสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเหมือนตัว Inverter กำลังนำข้อมูลนะครับ มาเก็บไว้ที่ตัวหน้าจอ Keypad นะครับ ถ้ามันอัปโหลดเสร็จมันจะมีไฟล์ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ก็คือเป็นไฟล์ที่เรา backup จากตัว Inverter นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีไฟล์ขึ้นมานะฮะอีกหนึ่งไฟล์ในวันที่เรา backup นะครับ เป็นวันที่มีเดือนแล้วก็มีปีนะครับ เดี๋ยวลองลองเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ กดเมนู backup นะฮะ แล้วก็จะเจอนะฮะมีไฟล์เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ก็คือไฟล์ที่เรา backup ไว้นะครับการ backup พารามิเตอร์ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ใครสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณนะครับ